ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาเก็บกะลาเผาครับพี่น้อง หลังจากผึ่งแดดไว้วันสองวันครับ มันหมาดแล้วก็เผาได้แล้วครับพี่น้อง กะลาครับ เราจะมาอัดคลิปยาวนะครับ เพื่อทำเวลาในโฆษณาในสตรีมพี่น้อง เราไม่ต้องไลฟ์สด ไลฟ์สดเราคงจะไม่เป็นทางเราครับพี่น้อง ไลฟ์วันไหนก็มีคนดูคนสองคน แล้วก็แวบไปแวบมาหายไปเลยเงี้ย บางครั้งก็ท้อเหนื่อย แต่ก็ดีใจนะครับ พี่ๆ น้องๆ บางคนที่เขาผ่าน แต่เขามีเพื่อนคุยไง เขาจับกลุ่มกัน ถ้าเราจะจับกลุ่มกัน เราก็ไม่รู้ใครจะไลฟ์ตอนไหนอะไรอีกครับ ต้องมานั่งจ้องมองอีก หรือเปิดมือถือทิ้งไว้เงี้ยฮะ แล้วก็ทำไม่ได้ เล่นมาอัดคลิปวิดีโอยาวๆ อย่างนี้ดีกว่าพี่น้องเนี่ย เผาถ่านกะลาครับพี่น้อง เห็นไหม วันนี้ก็ได้มีโอกาสไปนำเสนอ งานอยู่ที่บ่อไร่วัด อยู่ที่โรงเรียนบ่อไร่ครับ เศรษฐกิจพอเพียง เป็นการเผยแพร่ความรู้ให้ลูกๆ หลานๆ น้องๆ ครับ เยาวชนได้เป็นให้สานต่อ ไปต่อยอดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตาน้ำมัน แก๊สกะลา ถ่านอัดแท่งจากกะลานะฮะ ทำไม่ยุ่งยาก ขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับ มาศึกษาดูงานได้ครับ อยากจะทำ ไม่จำเป็นไม้กะลาอย่างเดียวครับ ถ่านทั่วไปที่เรามีเศษถ่านนะครับ มาสามารถทำเป็นถ่านอัดแท่งได้ครับ ไม่ต้องไปทิ้งไปขว้างนะฮะ มันเกิดประโยชน์ได้ครับ ประหยัดครับช่วงนี้ ก็เห็นบ่นกันอะไรก็แพงก็แพง น้ำมูกน้ำมันแพง ค่าไฟแพง เราต้องมาประหยัดครับ ต้องมาช่วยกันจริงๆ จังๆ แต่บ่นว่าแพงแต่เรายังใช้อยู่ มันก็ไม่แก้ไขไม่ได้ครับ เราต้องแก้ไขที่ต้นเหตุ สาเหตุของเรานะครับ ลดความใจร้อนใจไวครับ ก็อย่างต้มมาม่าเนี่ย ถ้าเราติดแก๊สก็ไม่ถึง 3 นาทีก็จะกินเนาะ เรามาเริ่มก่อฟงก่อไฟกันใหม่ ก็อาจจะใช้เวลานิดๆ หน่อยๆ แต่มันประหยัดไหม ประหยัดครับ เพราะเราเก็บฟืนข้างๆ บ้านมาก่อ เป็นการจำกัดขยะไปได้ในตัวครับพี่น้อง คิดมุมบวกก็เป็นมุมบวก คิดมุมลบก็เป็นมุมลบ บางคนบอกก่อมลพิษ ก็ว่าไปทางนั้นอีกครับ แต่เราคิดในอีกมุมนึงก็เป็นการใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่นะให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ใช่ไหมครับพี่น้อง ของทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีด้านดีและด้านไม่ดีครับพี่น้อง ก็เหมือนหลายๆ อย่างครับพี่น้อง ได้อย่างเสียอย่างนะ มันจะได้ทั้งสองอย่างเป็นไปไม่ได้ครับ ยากครับ เป็นวัฒน เป็นอะไรเลยอะ เป็นสัจธรรมอะครับ เป็นสัจธรรมนะครับพี่น้องครับ ของแบบนี้ ดูเปลวไฟครับ ฮะ สูงลิ่วเลยฮะ เราเผาโดยการเจาะตูดนะพี่น้อง เจาะตูดให้เป็นตะแกรง แล้วก็เอากะลาไปทิ้งไว้ประมาณสักเกือบๆ จะครึ่งถัง แล้วก็จุดให้มันติด แล้วก็โยนกะลาที่เหลือนะครับ พวกนี้ฮะ กะลาที่เราจะเผาเนี่ยฮะ โยนไปเรื่อยๆ ครับ เผาสะสมครับ พอเผาเสร็จปั๊บ เปลวไฟมันต่ำจากขอบถังนะครับ เราก็เอาน้ำเข้าราด ดับมันเฉยๆ ครับ แล้วก็เททิ้ง เรามาเทตรงนี้ครับ เทตรงพื้นนี่แหละ ปัดความสะอาดเทพื้นแล้วก็เหยียบๆ ครับ ก็นำใส่ถุงนะเห็นไหม นำใส่ถุงนี้นะครับพี่น้อง ใส่บรรจุใส่ถุงไว้ครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อนำไปเป็นถ่านอัดแท่งนะ หรือถ่านเป็นถ่านแก๊ส ใช้งานได้เลยนะครับพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับ